ในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำไหลบ่าอย่างรุนแรง พื้นที่ของประเทศไทยหลายแห่งประสบปัญหาอุทกภัย จนผู้คนเดือดร้อน ช่วงฤดูแล้งที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลส่งผลให้เกิดการขาดแคลนน้ำ น้ำคือชีวิต วิธีการบริหารจัดการน้ำทำอย่างไรให้สามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี อันเป็นปัจจัยพื้นฐานและจำเป็นต่อการประกอบอาชีพของประชาชน ที่ผ่านมาองคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโครงการ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการ ได้เดินทางไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดทำแผนการปรับปรุงโครงการประกอบด้วย การปรับปรุงช่วงต้นคลอง การปรับปรุงคลองส่งน้ำและอาคารประกอบจำนวน 20 สาย และโครงการแก้มลิงจำนวน 24 แห่ง โดยแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ได้แก่ ระยะเร่งด่วน ระยะกลาง และระยะยาว
ได้ใช้น้ำที่โครงการนี้ได้ช่วยเหลือทำเกษตรกรนะครับ แล้วก็ใช้เลี้ยงสัตว์ น้ำท่าสมบูรณ์ครับ น้ำใช้ได้ตลอดเขาเปิดน้ำให้ตลอด น้ำได้ใช้ทั้งปี
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำของราษฎรในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง ให้สามารถใช้น้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทางด้านอุปโภคบริโภค ช่วยการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม การประมง รวมถึงช่วยลดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย